อืมกลับไปดู
ได้เดี๋ยวค่อยกินเองนะอยากกินหมูหยองเหรอ กินนี่ก่อนกินกินข้าวอะกิน บวกให้มาม่าก่อน
ไม่ยัง
ได้เดี๋ยวเอาให้
ฉันยังฉันยังฉันยัง
ทำยังมาแล้วเหรอ ไหนใครกินข้าวเอง ยังร้อนอยู่เลย
上面空开门，上面那里，
ยังไปชมวิว
有点小牛，
ชมวิวนอกบ้าน
ไม่ดูดิ
นินจังยังไม่ดูยังกินข้าวก่อนสำเนียงกินข้าวแล้วสำเนียงถึงออกไป
รู้แล้วว่าร้อน
ไม่ไปอ่ะ
อันนี้ได้แล้วอันนี้อันนี้ได้แล้ว
รู้ว่าร้อน
สำเนียงยังไม่ออกไปเลยลินสำเนียงร้อน
มันร้อน
ร้อน
ร้อนเขาบอกร้อน
ร้อน
ร้อน
ไม่ใช่โอ้ยเจ้าตะโค
ใช่ยายเอามาวางไว้
เย็นเหรอ
เนาะ
เอาผักอีกไหม
เอาเอา
วันนี้ยังมีผลไม้นะ
ผักอร่อยไหม
นั่นมา
กินผักสิ
มาจาก ไปจาก
กินจังวะ
ไป
มันทำไมเหรอ
อันนี้ตากับ แดง
อืม
ยายเรียกจะกว่าเลยนะ
ยายเปิดตู้เย็น
เปิดตู้เย็น
ไปซื้อปีกไก่มากินเขาชอบกินปีกไก่
ยาย
จ๋า
ยาย
จ๋า ว้ายตกใจตกใจ
ชุบชุบ โอ้โห
โอ้โห
ยังแล้ว
อะไรนะ ทำไมมือเกลี้ยงแล้วเหรอสะอาดแล้วนี่ฟองเต็มข้อศอกเลยลูก เนี่ยฟองเต็มข้อศอก อืมอืม ชุบน้ำทำไมลูก
เน่ขาหนีบไว้ขาหนีบไว้ขาหนีบไว้ จะไม่หล่นเลย รู้ไหม ลงมาล่ะ ลงมาข้างล่างดีไหม ต้องพาดอย่างนี้สิลูกเดี๋ยวมันหล่น อืมอืมอืมโอ้โหเก่งจังเลย เก่งจังเลยเก่งจังเลย เอาเอาอันเล็กๆเนี่ยอันเล็กๆอันเล็กๆก็ต้องของลินจัง
ね、ยาย
ยาย ยายไปแล้ว
อืม
ไม่เห็นกินเลยบลูเบอร์รี่ เอา อ่ะดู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 หมวกหมวกแกว่งได้
เป็นไง
อืมหมวกแข่งได้โอ้โห แหม เออพลังงานเยอะแล้ว พลังงานเยอะเหรอลูกฮะ ยายไปตากผ้าแล้วนะ
ยาย
โอ้โหนี่น้ำลายเต็มหูฉันเลยน้ำลายน้ำลายเต็มหูเลยเนี่ยเนี่ยดูดูดิเนี่ยนี่ไม่มีน้ำลายเนี่ย เนี่ยหูยายไม่หูหนู อ่ะเช็ดมือเช็ดมือ
กับหนูมาลูก อืมเห็นไหม
ママ
นี่ไงมานี่ไง
何してる？
อืม ลินจังกินอุด้งไหมคะลินจัง ลินจังกินอุด้งไหม
ฮะ
อุด้งไหมช่วยดูดีดิ กินไหม
สวยจังเลย สวยจังเลย
กระดิ่งหัว
กระดิกหัว กระดิกหัวกระดิกหัว
กินอะไร
แล้วอันนี้ใครทำไป
แม่ทำก้าวมันจำไม่ได้ก็อ่านแล้วก็แปะ
อันนี้น่าจะ ดง
อุด้งอุด้งรอรอรอยังยัง อืม
นี่ เด็กเหรอ
ได้เลยยายจ๋าเอาไว้ออกกำลังกาย
อะไรลูก
เอาไว้ออกกำลังกาย
โดยออกกำลังกาย
จะ
ขี่จักรยาน
จะทำไมเหรอ
แต่หนูยังขี่ไหม
ออกกำลังกาย
ใช่ใช่
ลุยออกกำลังกาย
อืม
จักรยานเหรอ
อืม
อุ้ย ทำแห้งๆไงนะไม่ใส่น้ำ
เนี่ยไม่อิงอิงเลย
หรืออันนี้ไม่รู้ของอะไร อืมนี่ป่ะ
อิงอิงใช่ไม่เป็นไรอันนี้ก็ได้ของพี่โย
ของพี่โยเป็นเป็นสแตนเลสอะ
เขาซื้อมาตั้งนานละตั้งแต่ยังไม่ได้คบกัน
ไม่ใส่สาหร่ายค่ะ เหรอ
ยังไม่ได้ใส่ให้
อืมได้ ใส่จานน่ารักจานใหญ่กว่านี้ไหมลูก
อยากได้จานเล็กๆ เดี๋ยวไปดูจานไปไปดูจาน ไปดูจานเพอร์นารี่
โตแล้วตั้งใจจาน ดูนี้สิอืม
ผัดถั่วงอก
เต้าหู้ก็อร่อยนะลูกเต้าหู้ แม่หาจานเองนะแม่หยิบมาเขาก็หยิบมานี่เลย
ยังกินหมูด้วยอ่ะหมู จานเล็กไปไหมลูกเอ้ย
จานใหญ่มีเอามาแต่มันเป็นแก้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใหญ่ให้เขา เดี๋ยวเขากินนี่แหละ เขาเลือกมา
อืมอร่อยเนี่ย
ยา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 ย กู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  ยายาย ยาย
เอ้ยจ้า
ยาย
จ้า
ยาย
จ้า
ยาย ยาย
จ้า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 
ยาย ยายยายยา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 ย
อู้แซ่บหมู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  กินนี่หมูหยองหมูหยง
ยาย
ทำไมลองลองเสียงเหรอนักร้องใช่ไหมเนี่ยฮะ เสียงสูงเสียงต่ำเนี่ยฮะ
ยาย ยาย
เดี๋ยว
ยังเก็บอึตัวเองไม่
그거를 그거를 맞아.
ได้ยิน ได้ยินแต่ได้ยินไม่ถนัด
왜 간대게?
อืม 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 ระวังปากระวังลิ้นนะ ระวังฟันฟันกัน
อะไร เดี๋ยว เดี๋ยว
ระวังเนาะ มันจะมากดลงตรงนี้หรอกเก็บห้องเลยนะ ใส่ลงไปไหม ตักลงไปสิ
ไม่จะลงไป
อืม อืม
แล้วหรือ
อืมแล้วมันก็ผสมเป็นสีสวยๆอะลูก
สวยไหม
อืมสวยยังคะ ตักไปใส่อีก
ไม่แต่ก็สวย
ไม่ใส่แล้วเหรอ
これる
ไม่เอาไม่ตักออก
สีตัวนี้เลย
อืมสีอะไรคะเนี่ย
สี นี่
สีม่วงอ่อนเหรอคะ
อ๋อ ผ้าปูนี่นะ ผ้าปูนี่นะจ๊ะ
อืม
เกมผี ตัวนี้เลย เกม เป็นพิงค์
สีชมพู
เป็นอย่างนี้เลย
อืม
อย่างนี้
อืม
น้ำหน่อยลูกเลย
หน่อยแล้วนะ ร้อน
แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบาน
พี่บัวพี่บัว พี่บัว โอ้โห หลับเดี๋ยวเผลอเผลอหลับเลย โอ้โหออกกำลังกายเหรอลูก
แอะแอะ
ต้องเฉือนบางๆอ่ะ ห้องเฉือนลองกดดูสิแตรหรือเปล่า ปี๊บปี๊บ
กุ๊ก
อืม ปี๊บปี๊บปี๊บ ปี๊บปี๊บ
อะไรวะ
ลองกดดูสิคะ
อันนี้อะไรวะ
ปลาฉลามชาร์ก ไก่เหมือนในเพลงเลยนะหนูไม่อยากได้จริงๆหรอ ถ้าหนูดื่มนมหนูไม่ได้ไก่นะเนี่ย โป๊ะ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  หนูไม่เอาใช่ไหม
เอา
ไม่เอาไงหนูจะดื่มนมใช่ไหม
เอา
งั้นหนูกินข้าวก่อนได้ไหม มันยังไม่ดื่มนมนะ ได้ไหมคะ
กินข้าว มันตัว
เหมือนไหมคะเหมือนในวิดีโอไหม โป๊ะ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  อ่ะงั้นรอกินข้าวกันก่อน
ด้วยเหรอ
เนี่ยกินข้าวก่อนนะคะ อืมเดี๋ยวหนูให้เราต้องเอากรรไกรมาตัด โอเคยังข้าวอร่อยไหม
อืมอืม
อันนี้กินคอหมูย่าง เต้าหู้ทอด อันนี้ของเหลือเมื่อกลางวันผัดผักผัดถั่วงอก ข้าวญี่ปุ่นนะกินมากเลย อร่อยไหมคะ แล้วเก้าอี้เข้ามา
น้ำผัก
ผักใช่ เอาผักไหม
ไม่เอา
ไม่เอา
กินมาก
เก่งค่ะ
ไปไม่เจ๋ง
ไก่ดูอยู่ค่ะลูก
หมูอร่อยไหมหมู นี่เต้าหู้
อืม
ลิง จำยาเนี่ย แก จำ
มาได้ผม
ไอ้
เก่งนะคะ เยี่ยมนะคะเยี่ยม เยี่ยม
กับ
เยี่ยม
บูจุ
อะไรบ่เฉอะ
โพส
ฮะ
โพสโพส
อืม ถูกต้องนะคะ เอ้ย โอ้โหสีเหมือนไก่เลยวันนี้แต่งตัวเหมือนไก่เลย โอ้โห สีเรียกว่าไก่เลยลูก อืม จิกจิกไก่จิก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  ไก่จิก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  นี่เย่ ได้อะลูกนั่นตรงนั้นอะ
On my shoulder, caravan, E I E I O, Holly, holly, has a dinosaur. E I E I O, the holly, holly, has a dinosaur. E I E I O, the holly, I pig. On my shoulder, caravan, E I E I O. The honey, honey, has a chick. E I E I O.
อ๋อ
Boo boo, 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 boo.
ไม่ไม่ได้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 
Chicken three and chicken four. Chicken three and chicken four. Let's all shut the chicken door. Let's all shut the chicken door. Walk, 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 walk. Chicken walk, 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 walk. Chicken six and chicken seven. Chicken six and chicken seven. Let's all shake the chicken hand. Let's all shake the chicken hand. Walk, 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 walk. Chicken.
สวัสดีค่ะ สวัสดียังคะ
ป่ะฝันดีนะลูกนะ ฝันดีนะคะคนสวยฝันดีนะคะคนสวย
อากาศ กา กา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังภควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ อะระหะโตสัมไม่ใช่สตอฝาฝาไม่ใช่หลอด ไปกราบพระสิ